ห้าบาทห้าหมื่นมีด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ ฟ้าจากร้านราชาธนบัตรไทยค่ะ ธนบัตรห้าบาทนะคะ ห้าหมื่น มีจริงนะคะ ในตลาดสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เล่นหากันอยู่ ห้าหมื่น บาทนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ หน้าตาแบบนี้ หน้ารัชกาลที่แปดนะคะ ด้านหลังจะเป็นมีวัดแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้ามีพับมีผ่านใช้ก็จะอยู่หลักพันนะคะ และพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ถ้าใครยิ่งเป็นเลขตองนะคะ ก็จะแตะแสนเลยนะคะ ราคาจะเล่นกันไปถึงหลักแสนเลย ท่านใดมีนะคะแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ด้านล่างนะคะ หรือจะเข้ามาที่ร้านนะคะ ให้ทางร้านเราประเมินราคาเบื้องต้นให้ก่อนได้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และในส่วนของทางบ้านนะคะ ท่านที่มีเครื่องกระเบื้อง พระเครื่องของเก่าของโบราณต่างๆนะคะ ไม่สะดวกมาร้านนะคะ ทางร้านเรานะคะ มีทีมงานไปประเมินราคาให้ถึงที่นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ เพียงแค่แอดไลน์ด้านล่างตรงนี้นะคะ ติดต่อมาทางร้านก่อนได้ค่ะ สวัสดีค่ะ